You move it, you copy me. Going, going, going. When she moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
Shortstories ตอน หนังสือที่ฉันกำลังอ่าน Hiyori ไปที่ห้างสรรพสินค้าเคกิในชุดสำรองของเธอ ในช่วงต้นวันหยุดฤดูใบไม้ผลิ โดยที่เธอนัดกับ Ayanokoji ไว้ที่นั่น เธอรู้สึกแปลกใจที่ได้พบเห็นนักเรียนจากชั้นเรียนอื่นในร้านกาแฟ เธอจึงมาร้านกาแฟตั้งแต่เช้า เพื่อไม่ให้ Ayanokoji รอ เธอชอบบุคลิกการแต่งตัวของ Ayanokoji เธอต้องการพบ Ayanokoji โดยที่ไม่คำนึงถึงวันหยุด เนื่องจากเธอไม่มีประสบการณ์ในการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ และเธอยังเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว เธอจึงไม่สามารถหาเพื่อนสนิทได้เลย ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการให้ใครรอ เพราะเธอคิดว่ามันจะสร้างปัญหาและทำให้เขาผิดหวัง ถึงแม้ว่า Hiyori จะไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับ Ayanokoji ในฐานะที่เป็นเพศตรงข้ามเลยก็ตาม แต่เธอก็ทำตัวแบบเดียวกับผู้หญิงคนอื่นๆ สุดท้ายแล้ว Ayanokoji ก็มาถึงร้านกาแฟที่ได้นัดกับ Hiyori ไว้ เมื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้ว เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก มีหนังสือเล่มใหม่เพิ่มเข้ามาในห้องสมุด แล้ว Hiyori ก็เปิดกระเป๋า หยิบหนังสือเล่มนั้นของเธอออกมาให้ Ayanokoji ดู หลังจากหาที่นั่งริมหน้าต่างในร้านกาแฟที่มีผู้คนพลุกพล่านได้แล้ว เธอจึงหยิบหนังสือที่เธอนำติดตัวมาให้ Ayanokoji ดู เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทั้งสองคนกำลังเดทกันอยู่ แต่แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะหยุดคิดถึงมัน เพราะน่าจะทำให้เธอรู้สึกเขินมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้น Hiyori ก็นึกถึงความไม่ลงรอยระหว่างห้อง ดี และห้อง ซี เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของ Ayanokoji โดยตรงภายในดวงตาคู่นั้นกำลังจะบอกว่าเธอรู้สึกว่า Ayanokoji สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอกำลังคิด นั่นเป็นสิ่งที่เธอมั่นใจได้จากการมองเข้าไปในดวงตาของ Ayanokoji ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ